เดี๋ยวทุกท่านนะครับก็เป็นบรรยากาศทานข้าวเย็นนะครับเนาะ ครับบรรยากาศทานข้าวเย็นทุกคนนะครับเนาะ กว้างนี่เลยนะครับเนาะทานข้าวเย็น
เป็นยัง
นะครับ นี่ครับอยู่กลางแจ้งเลย ทานข้าวด้วยกันครับทุกวงเลยนะครับเนาะ โอ้วงกว้างขวางนะครับเนาะ
เอา ยา แม่ไปไหน รอ
รอ บอกรอ โอ้ยว่าเพิ่งกินทหารนี่รออะไรยังไงฮะ รอตอนก็ถูกจับรอ อ่านชื่อแล้วรอ
รออย่าง
รอจับไปไหนเนี่ยรอ
เตรียมดาวมาเลย
เอาเดี๋ยวรอครับจิ้มปลาเขียวหวาน
เป็นยังไงลูก
น้ำเย็น
หอม
กินด้วย
หอมดินด้วยป่ะ
เขาบอกเอาน้ำเย็นลงมากินเลยบอก
รับปลา
อ๋อว่ามีคนส่งน้ำไปกินกับข้าววันนี้
จีบลองนี่น่ะ
ไม่เอา เอาได้กินก่อน
มา
ลองดู
โม่แล้วเราเร็วขึ้นแล้ว
ฮะ อ๋อห้อง
เอาอีกที
พี่หนึ่งอ่ะเออนั่นแหละ
ให้น้องโอ้อันนี้แซ่บให้น้องใช่ป่ะน้อง
ได้ครับรวมด้วยช่วยกันครับ มันกำลัง
เดี๋ยวหันหน้าต้นกันละเบ้นั่นละ
อันนี้แซ่บให้น้องเบิดโอ้ย
เอามาแบ่งเลย น้ำกัน
ป้าล่ะ ป้าไปใส่ล่ะ
อันนี้เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ
ใส่
แล้ว
ใส่ โอ้ยเปล่าใส่เลยที่ได้ไปนอนรีสอร์ท
นี่มันเป็นงาน
ผมกูเก่า ลุงพันธุ์มาไหมลุงพันธุ์
อะไรมันเนาะ มา มันก็ยากแล้วเวลากินข้าวเนี่ยเหรอ
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ปั่นจะลูกได้เครื่องหนึ่งของจากแล้วกินมาแล้ว ทายกินซะก้อนเพราะว่าคอยกินแล้ว
อย่าว่าเด้อค่ะ
นี่นะคะ แม่งพี่น้องแกงเห็ดละโงก
สามมากินข้าว
เอาก่อนเลย
เอาก่อนเลย
มันยืดบ่ถึง
ไปกินนะคะทุกคน
หน้าตาธรรมดาแต่กินแล้วปีขึ้น
อันเดี๋ยว คนเป็นสั่งเหงาอยู่หมดเนาะวันนี้ สั่งเหงา โอกาสซ่องไปหน้า
ไปนั่งเก็บ
ลุงเสือมันคือนางเฝ้ายืนเฝ้าอยู่บ้านนี่ยืนเฝ้าสร้าง
เออ
โอ้ย
ยิ้มเป้ย
คนร้อยทั้งคนร้อย
กินน้ำไม่ได้ตอนนี้
มันจ้างกับเราสร้างเพิ่นหลายโค้งแล้วเพิ่นเป็นเด็กเซ่เซ่
มันดอกหน่อยโทษ
สิรับต้องบายหมด
ผมว่าลุง
อันนี้ก็
มีใส่บัวหน่อยเว้ย
แกงเฮ็ดละโง่
อันนี้แกงอะไร
นั่งนั่ง
อันนี้เรียกปลาเผาเหรอ ว่า
มาเลยมานั่งข้างไอ้ตอมเนี่ย
นี่อะไรนี่
เฮ้ยเฮ้ยกินอะไรมึงด้วยเฮ็ดขมเลยก็เฮ็ดขมเลย
เจอมันเหรอ
แม่นบอก
เมื่อคืนเจแม่งดา
เออข่อยก็ว่าไปหายไปเลย
เออนี่
แม่งดาวไอ้มือนี่จะใส่
ดาเสื้อไว้แม่มาต่อยเสื้อไว้มันไปตำแก้วมือ
อันนี้มาแต่ตลาดมาแต่ตลาดมั้งเนี่ยแท้เลยแต่ตลาดมั้งเนี่ย กินเลยกินเลยเด้อ
บอก
ของตลาดไม่มีโชว์หรอกไม่กินมัน
ไม่กินไม่กินแม่งดา
มันเป็นขวดน้อยๆกินยังไงเยอะในเดียวกันหมด
นี่นี่
เอาเห็ดออกมาเอาเห็ดออกมาก้อยเห็ดนะผู้เจ้ากินก้อยเห็ดเบิ้งหรือยังผู้เจ้านะฮะ
เจ้าเอาแม่โค
ผู้เจ้าทุกคนน่ะกินก้อยเห็ดเบิ้งหรือยังเบิ้งเขาจะไปสรวยสดคนละสดละซอละซอเบิ้งเลยฮะ
กัปตัน
จะให้ไปช่วยคนละซอละซอนี่เว้ย
จริงเหรอไม่
ไปกินหรือยัง
เอาสิ
พ่อมาต่อยคอยสิบอกสูตรเจ้าปล่อยเห็ดไปแก้มเลย
อยากมีแนวแก้มอยู่
มันจะเข้ากันดีขนาดเก็บไว้คมขึ้นขึ้นตัวน่ะ
แม่ลืมขนมมาให้เดี๋ยวแม่ไปเอาขนมมาให้
เผ็ดดีค่ะ
เอาเลยขนมก่อนกินขนม
ไม่ได้
ก่อนแม่กินขนมเดี๋ยวแม่ไปเอาขนมมาให้
ไหนอ่ะ
แต่ยาคำแรกเขาบอกว่าอร่อยนะก้อยเห็ด
เออ
มันจะตั้งใจเรื่องอะไร
กินแล้วทำหน้าบ่อยจัง
ไม่ไหว
พี่เอกกินไหม
อร่อยผู้ชายกินอ่ะ เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ
มันจะเปิดน้ำครับ
ตอนกินได้อยู่แต่ว่าอย่าไปกินน้ำตอน
เพิ่มสมรรถภาพเพศเลย
รอสักพัก
ปลาซิ่มมาบอก
ปลาซิมไปก่อน
นี่เขาสูบน้ำมันก็ไปแล้วเบื่อแล้วรสชาติเขาสูบน้ำแกง
เอาว่ามันปน
ยัง
ลุงก็โดนครับ
แล้วเป็นยังไง
ลุงคิดว่าเป็น
แก้วพริกกับปลาเผา
เจียวหวานครับ
เปรี้ยวหวานบอกเก็บไปซะ
นี่เดี๋ยวมันได้
ผมกินข้าวปุ้นก่อนไหมเอาให้ป้ามากินนั่น
ไอ้ไปกินที่หลังเถอะเด้ออันนี้พี่เขาไปหิวเด้อ
เอามันบ่อยา
แม่ต้องกล่องนะ กล่อง
กี่กล่องคนนั้นไปนั่งบังมาเลยบอก
มุมเก่ามุมเดิม
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
มาทางที่
ไม่ให้ผมจบที่เองมัน7 นาทีกว่ามัน7 นาทีกว่าแล้ว
ยังก็ไปกินข้าวกับผัวน่ะ
ลุกอะไร
ที่ไปกินข้าวกับผัว
ก๋วยเตี๋ยวนะ
แม่แม่
ก่อยเงี้ยไม่ออก
น้ำอยู่ข้างหลังบ้านลูกปกติใช้เงินน่ะต้องตัวยาวลูกเด้อ
เอาเห็ดผมนะเห็ดปลานะครับผมเห็ดเผือกผมอ่ะ กับคำครับผม
พี่น้องใส่ผงชูรสเลยนะจะแซ่บ
อันนี้เอิ้นว่าก้อยขม เอิ้นว่าก้อยขม
ก้อยผม
น้ำแกงนะครับ
หรือน้ำลายคมจะจวด
อำลำ
มาได้นะผม
สูตรไฟสูตรลูกเสือเห็ดเลย
มันดอกน้อยเนาะ
อายถ้าเห็ด เดี๋ยว จะไปลงกิน
เดี๋ยวเรา
น้
นับครอบครัวของเรานะว่ามีกี่ชีวิต
ของมะลิ
2 4 6 8 10
ำแม่ในขั้วเริ่มนับแล้วในขั้วเริ่มนับ
8 20
อะไร
20
นับครบเลย
22
พวกละสิ
พันสูตรไปเนี่ยไปซอยบักตัวอะไร
24 26ข้างนอก 27
ฮะมือก็เจ๊ลงเลยนะ
จ้า นับนอกหมดเลย
มีเอฟซีบางคนก็แบบเอาแคบหมูก่อนแหละ
ป้าไทยบ้านไปไหนอ่ะ
นี่
บอกโอ้หอบหมวกหาไปเห็น
ดีนะครับ
โอ้กินข้าวหอบหมวกเนาะ
นี่ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับมาเดี๋ยวครับเด้อพี่น้อง
เอากินข้าว
เราไปกินตอนนี้
สร้างทับตายแล้ว สร้างทับตายแล้วค่ะพี่น้อง
ไม่อยากกินอยู่คนเดียว กินอยู่คนเดียว
คันได้บูซ่าสร้างแล้วว่าจะพูดหรอ
ลูกเสือไม่ได้เอาลูกเสือไม่ได้เอา
เจอไปเลย
แล้วก็เรียนมีเด้อเบียร์
ก็บาปคนไหน
เด้อ
เบียร์ชิดนั่งนั่งอยู่หน่อยนึงคือว่านะ
อยากกินผัดกินเสือ
อ๋อสั่งกับเสือ
ทำบุยทำบุยเนี่ยบ่เอาจังได
ผมรู้ใจพี่ชาย ต้องมีนิดหน่อย
แต่ว่าเรากับพัน
ถ้ามันเยอะจบมานี่ก่อนนะ
ไปซื้อมาไว้เท่าสองสามขวดกับเฮียอยู่หรอวะ ได้เลยได้ ลองมาอ้าวไปใส่ละทาพี่แม่
เป็นจอบร้อยเลย
ว่าเมื่อไปแล้วว่าสั่น
ก็มีบ้างนะ
ว่ากันยามมือเพิ่นเพิ่นบนเรา
ตามนี่แหละ
ฮะไปมืด
ใช่กินกับภาษา
ใช่จะไปยังมืดมืด
หาหมอแบดตัวลูกในเต้นนั่น
พ่อได้เมื่อเนาะกันหนึ่งไม่จากอยู่กับแม่เขาไปอยู่น้ำจากเมื่อแนว
เต็มแล้วบ่
อยู่จากเมื่อ
วงเต็มเลยยัง
เต็มมาเต็มแล้ว ข้าจะทายเฮ็ดอะไรหมกคือบกลงบกลง
มันสีเหลือแต่ไร้ถ้วยนั่นแล้วป่าบัดนี้
ขาเป็นแค่มันนอกซองแล้ว เป็นจึงมาแล้ว
ไทยบ้านนอกสอง
มาแล้วบ่เขามาแล้วบ่
อ้าวลูกจ่อย
เอาลูกไปคนละคนละ เออแล้วมากินลาบเฮ็ดด้วยนี่
อยู่ทาง สดระบบลุงพันก้อย ก้อยเฮ็ดน่ะ
แต่บ่
สุดเราในการมา
ตามกล้องเพิ่นเด้อ
กินน้ำกินน้ำกินน้ำเฝ้ากินน้ำเด้อ กินน้ำเฝ้ากินน้ำ ผมจะถือกด ใช่
บ่ได้คิดดิไปให้คิดตอน
ขอบคุณที่เป็นห่วงใยครับ
แม่หนัง
ได้คิดว่า
อืดแล้วนะท้อง
อิ่มแล้ว
ยื
อิ่มแล้ว
ผมไม่มีหรอก ผมจะกินน้ำกับผม
เพิ่นกินพร้อม
ฉันกินในครัว
กินในครัว
โอ้ยพี่น้องเข่า นี่เข่านี่ยังอ่อนๆเลย
กินไหม
มันหอดแปดที่เอ้ย
เบิดพอดี
จะมาใหม่
ข้าวข้าว
ไปหาขั้วให้หมอแล้ว
ปลาทอดเหรอเออปลาทอด เอาไม่ได้เขาหน้าปลาทอดมัน
ได้ครับได้ได้ ปลาทอดใช่ไหมครับ
คิดว่ามือแรกเพิ่นตัวอีกบ่เฮ้ย
โป๊ก
ตกมา
ฮะ คือป้าเรือมันคือสิบ่โต
ปลาแลบปลาแลบแป๊บแป๊บ
บาทนึงเอาบาทนึงไป บาทต่อบาท
โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าฝนตกหรือเปล่า
ได้
นะคะป้าเรือจะชนะแต่ป้าว่าฝนตกแน่นอนเพราะว่าป้าเรือแมบเรือแมบพี่น้องเลย
โอ้ปลาส้มก็มีคน
ก็
ปลาแห้ง
ปลาส้มมีส้มผักก็มี
มาหมักผสมมา
เออมาตรฐาน
มันไม่สมพักอันนี้นะหมูย่อ ปลาส้มเอา ปลาส้ม
กินไปกันพี่น้อง ไปคนนี้
มาเบิดเลย
เอาลง
เด็ก
อื่นเข้า
เขากิน
โอ้โหเหลือแต่อาหารทะเล
อาหารทะเล
ส้มผัก
มาแต่ของพระบิดาเบิ่ง
ซึ่งหอยหมดเราบอกเขา
มันมีแค่นี้กินก็กิน
โอ้ยกินตั้งแต่ถึงนี่
เอาเบิดแล้วพี่น้อง
ไป กินต่อ
เออ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เขาก็จะกินคำใหญ่เลยไหมเอา
ตะกี้ก็บอกคำใหญ่มาแล้ว มาเพาะกับเบาเหมือนอีกเส้นมาเคย
เอางั้นอีกแล้ว
โอ้คำเขาข้าวกับปั้นยัดเข้าไปได้ยังไง
สังเกตว่า
เอาปากออก
ถ้าเราหิวปั๊บนี่ก็ เขาก็หิว
เขากินคำใหญ่ดังนะล่ะ มันเขาคำใหญ่
เมื่อคืนกินน้ำหมดสองขวด สองขวด
โอ้ยหนึ่งของหวาน เดี๋ยวกินใส่กันหนึ่งของหวาน ก็มือมันบรอดเนี่ย
ไปได้ข่าวอยู่
มาจากภูเขาครับ
ไปรอหาเบิ่งเห็ดพออยู่
มาป้าบอก
ผมก็เพิ่งเห็น
ปลาลงขาม มันแปลนเป็นตะมีเห็ดพอ
เขาแต่ว่าเห็ดออกก็ว่าจะผล
อ่ะนี่ไง
ถ้ามันออกเนี่ยเดี๋ยวมันยากไปมือเอาบูดไปนั่ง
มันจะมีอยู่ก่อนปลามันโมหกนะ มันแนมไปเบิ่งมันแปลน
เอาเบิ่งเอา
ไม่ได้ออกแล้วมัน
เป็นตะมีบ่เบิ่งลักษณะปลามันนะ เอา
มันก็โอน
หวานนึ่งเหรอ เห็นละงงมากหอยแกงใหม่ลูกของมาก
โอ้ทำเพื่อไข่
ตัวทุกอย่าง
โอ้ลงคอเหรอ
ตักไฟไว้ก็ได้
ลงหลอดลม อิ่มเลยเหรอ กุ้งอ่อนนี่เจ้าก็อิ่มเหมือนกันนะว่า
ปลาดูเนาะ ขอจบที่แค่นั้นก่อนนะเรื่องไปอีก เรื่องบัวเลยเอาไปเมือง ที่บริเวณเมือง ความเมือง
ก่อนว่าไม่น้ำเพียง
โอเคครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อชม คลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ